สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน นี่นะคะน้องมินนะคะที่บอกอ่านหนังสือนะคะ ก็คือ ครูหนูชื่อ มิสโคเกน นะคะฟักทองจิ๋ว บราวนี่ตัวจิ๋ว นมตัวจิ๋ว แห้งจิ๋วหมดเลยใช่ไหมคะแต่มินตัวโตนะอายุ5 ขวบแล้วค่ะ พี่นโมนะคะอายุ10 ขวบแล้วนะคะแต่ว่ามินมี iPhone นะคะเดี๋ยวมินให้ดูนะคะ นี่เองค่ะไอเคสม่วงๆนะคะ iPhone มินนะคะ นี่นะคะ iPhone มิน เคสม่วงๆก็คือ iPhone มินนะคะ ส่วนนี้นะคะ อันนี้ก็คือ ถัง trick or treat มี2ถังนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะ One more time นี่นะคะ พี่ๆค่ะ นี่ไม่ใช่แค่อันเดียวนะ <laughs> 3 อันค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้แม่นติดอยู่แก้วน้ำนะคะไม่ใช่มันคือลายนะคะ นมที่สหรัฐอร่อยมากเลยค่ะพี่ๆ
นี่ไหนดีไปดีกว่า
อร่อยมากเลยค่ะ
ครับ
พ่อมาแล้วเหรอเนี่ย พี่ๆค่ะ มันก็เป็นพลัมกิน นะคะ ถ้าฟักทองแปลว่าพลัมกินถ้าทิชชู่แปลว่า napkin
โอ้เก่งจังเลย
นะคะ ส่วนลิงแปลว่า monkey หมาแปลว่า dog หมีแปลว่า bear
โอ
นะคะเป็ดแปลว่า
้
duck นะคะ
นี่ข้ากับหมากันหรอ
หนูบอกว่าเป็ดแปลว่า duck
อ๋อเป็ดพูดว่าได้
โอ้ย เนาะใช่ไหมคะพี่ๆ
ใส่ยีนเหรอ
หนูไม่ได้พูดว่าโอ้ย หนูพูดว่าโอ้ย อีกแบบหนึ่งนะคะหนูจะไม่ได้
ต้องติด
พ่อ
นี่นะคะน้องมีนเห็นเวลาอยู่ข้างบนนะข้างบนโทรศัพท์นะคะอันนี้แค่แอบเอาของพ่อมาใช้นะคะ น้องมีนแค่แอบเอาของพ่อมาใช้นะคะ ถ้าพ่อได้ยินนะคะ น้องมีแอบเอาของพ่อมาใช้นะคะ ไม่บ้านนี่ ใช่
กินนมให้หมดนะลูก
ใช่ใช่ เป็น ของพี่
พ่อเห็นไหมกางเกงยีนอ่ะ จ้า
อันนี้เน็ตบาวนี่ไว้คนนั้นเนาะ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
เงียบไปสักพักหนึ่งค่ะแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย